สวัสดีครับ อาจจะรู้สึกเงียบเหงาไปสักหน่อยนะครับ ที่เดือนธันวาคมเนี่ยจะไม่มีศึกใหญ่ของ WWE เกิดขึ้นเลย พอหลังจากศึก Survivor Series War Game ในเดือนพฤศจิกายนจบไปเนี่ย เราก็ต้องรอกันประมาณ 60 วันเลยนะครับ กว่าที่จะได้ชมศึกใหญ่กันอีกครั้งในเดือนมกราคม ซึ่งก็คือ Royal Rumble นั่นเองครับ แต่ใช่ว่าช่วงเวลาราว 2 เดือนที่ไม่มีศึกใหญ่เนี่ยจะทำให้แฟนมวยปล้ำต้องง่วงเหงาหาวนอนซะทีเดียวนะครับ เพราะในศึก Survivor Series ที่ผ่านมามีการ comeback แบบเบิ่มๆเกิดขึ้นเพียบ ทั้ง Randy Orton แล้วก็ CM Punk หรือจะนับ R-Truth ไปด้วยก็ได้นะ การมีซุปตา big name return มาแบบนี้เนี่ย ก็หมายความว่าตัวเต็งที่จะเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย และเมื่อรวมเข้ากับนักมวยปล้ำปัจจุบันที่ฟอร์มดีอยู่ก่อนหน้านี้อีกเนี่ย ก็ทำให้ตอนนี้มีนักมวยปล้ำที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble อยู่ราวๆ 4-5 คนด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนจะเป็นใคร และจะตรงใจกับที่ทุกคนคิดเอาไว้ไหม ไปลองดูพร้อมเหตุผลที่อาจจะทำให้เชื่อได้ว่าเขาเหล่านี้ควรเป็นผู้ชนะ และนี่คือตัวเต็งนักมวยปล้ำชายที่จะกลายเป็นผู้ชนะของแมตช์ Royal Rumble Gunther ถ้าดูจากระยะเวลาการครองแชมป์โลกที่ยาวนานกว่า 3 ปีครึ่ง เราก็อาจจะบอกได้ว่าโรมันเรนคือนักมวยปล้ำที่เจ๋งที่สุดในยุคปัจจุบัน แต่เมื่อหันไปมองสถิติการขึ้นปล้ำป้องกันแชมป์แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าจำนวนแมตช์ของท่านนั้นน้อยนิดกระจิตริดซะเหลือเกินนะครับ ตรงกันข้ามกับแชมป์อินเตอร์คนปัจจุบันอย่าง Gunther เลยครับ ที่แม้จะครองแชมป์ไม่ยาวนานเท่าท่าน แต่ก็เป็นหลักปีเหมือนกันนะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ Gunther มีแมตช์ขึ้นปล้ำป้องกันแชมป์อินเตอร์แบบถี่ยิบ ผ่านการ fight กับผู้ท้าชิงมากหน้าหลายตา ซึ่งความแข็งแกร่งและโมเมนตัมที่มาแรงแบบนี้เนี่ยแหละครับ จึงทำให้ Gunther ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของแมตช์ Royal Rumble ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ย้อนกลับไปในแมตช์ Royal Rumble ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาหน่อยนะครับ วันนั้น Gunther ที่ออกมาเป็นคนแรก เกือบที่จะเป็นผู้ชนะอยู่แล้วนะครับ หลังอยู่บนเวทีอย่างยาวนานจนเป็น 2 คนสุดท้าย ก่อนจะพลาดท่าเสียที ถูก Cody Rhodes เหวี่ยงตกเวทีไปแบบน่าเสียดายสุดๆ ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสแก้มือของ Gunther แล้วล่ะครับ โดยเฉพาะถ้าระหว่างนี้มีการเสียแชมป์อินเตอร์ไปอีกเนี่ย มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า Gunther กำลังจะก้าวไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็ได้นะครับ Jey Uso Jey Uso ที่ใช้ชีวิตอยู่ในลีก tag team มาทั้งชีวิต พิสูจน์ให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสามารถเอาตัวรอดกับการเป็นศิลปินเดี่ยวตัวท็อปได้แบบไม่ยากเลย โดยหลังจากโบกมือลาแก๊ง Bloodline ทางฝั่ง SmackDown เจที่ได้โอกาสย้ายมาอยู่ Monday Night Raw ก็กลายเป็นหนึ่งในสตาร์ตัวท็อปของค่ายเลยล่ะครับ นับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ในสมัยที่ยังอยู่กับแก๊ง Bloodline นะครับ กระแสของเจก็ถือว่ามาแรงมากๆเลยนะ คือแรงถึงขนาดที่ว่ามันทำให้เจเนี่ยได้โอกาสชิงแชมป์กับโรมันเรนในศึกซัมเมอร์สแลมเลยทีเดียว แต่ก็น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จนะครับ ก่อนจะหันหลังให้วงศาคณาญาติตามที่บอกไป คิดว่านักมวยปล้ำตัวท็อปที่มีแฟนๆหนุนหลังไม่น้อยอย่างเจเนี่ยถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไปซะก่อนก็น่าจะตบเท้าเข้าร่วมแมตช์ Royal Rumble ในฐานะหนึ่งในตัวเต็งแน่นอน หลายคนอาจจะมองว่าเจนั้นยังมีเรื่องราวที่ต้องสะสางกับจิมมี่อูโซอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่ถ้ามองในมุมที่ว่าการจะปิดฉากมหากาพย์เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของแก๊ง Bloodline ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย การที่เจซึ่งอยู่กับท่านมาตั้งแต่วันแรกจะเอาชนะและคว้าแชมป์จากท่านมาให้ได้เนี่ยแหละครับก็น่าจะทำให้เรื่องราวทุกอย่างจบแบบ happy ending ที่สุด LA Knight ถ้าลองคิดดูให้ดีๆ ก็จะเห็นว่าผู้ท้าชิงของท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรนหลายรายมักจะได้โอกาส rematch ชิงแชมป์กับท่านนะครับ สาเหตุก็คงมาจากการที่ท่านมักจะใช้กลโกงเป็นประจำนะครับจากการมีแก๊ง Bloodline มาป่วนแมตช์บ่อยครั้ง ดังนั้นเมื่อแพ้ชนะกันไม่เคลียร์เนี่ยการ rematch จึงต้องเกิดขึ้นเป็นธรรมดาครับ นับตั้งแต่แพ้ท่านไปในศึก Crown Jewel ณประเทศซาอุดิอาระเบีย จนถึงตอนเนี้ย LA Knight ก็ยังไม่ได้มีโอกาส rematch ล้างตากับท่านเลยนะครับ ทั้งที่วันนั้นส่วนหนึ่งที่ทำให้พ่ายไปก็เป็นเพราะว่าถูกจิมมี่อูโซมาก่อกวน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อาจจะช่วยให้ LA Knight ได้โอกาสกลับไปชิงแชมป์กับท่านอีกครั้งเนี่ยก็คือตำแหน่งผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble เนี่ยแหละครับ แม้ว่าจะแพ้ท่านไปในแมตช์ชิงแชมป์แต่กระแสความนิยมของ LA Knight กลับไม่ได้ลดน้อยถอยลงเลยนะครับ และด้วยความฮอตประหลอดแตกที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ก็คงจะทำให้ LA Knight กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของแมตช์ Royal Rumble แน่นอน ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คงไม่ต่างจากแดเนียล ไบรอันในอดีตเลยล่ะครับ และแม้ว่าจะมีโอกาสไม่มากแต่ก็อย่ามองข้ามความนิยมที่สูงปรี๊ดของซุปตารายนี้จะดีกว่าเนาะ CM Punk แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ที่มีแฟนๆอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองรวมถึงคว้าความสำเร็จมาแล้วก็ไม่น้อย แต่สิ่งหนึ่งที่ CM Punk ยังไม่เคยทำได้แม้แต่เฉียดใกล้ก็ยังไม่เคยก็คือตำแหน่งผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble เนี่ยแหละครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่ารางวัลของผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble คือการได้สิทธิ์ชิงแชมป์เป็นคู่เอกของ WrestleMania ซึ่งนี่คือสิ่งที่พังใฝ่ฝันมาโดยตลอดถึงขั้นเคยผิดหวังจนเกิดการ walk out เมื่อปี 2014 มาแล้ว ดังนั้นการคว้าตำแหน่งผู้ชนะเพื่อใช้เป็นบันไดไปสู่การเป็นคู่เอกของ WrestleMania Royal Rumble จึงน่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของพังแน่นอนครับ ปัจจุบันพังได้ประกาศเข้าร่วมแมตช์ Royal Rumble เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่กลายเป็นผู้ชนะเพราะพังได้บอกความต้องการของตัวเองออกมาแล้วว่าถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยจะใช้สิทธิ์ชิงแชมป์ World Heavyweight ของเซธโรลินแน่นอนหลังจากที่ทั้งคู่มีการประชันฝีปากกันอย่างเดือดในศึก RAW ที่ผ่านมา ซึ่งถ้าแมตช์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับรับรองว่าจะเป็นอีกแมตช์ที่เรื่องราวการเปิดศึกคงจะแซ่บถูกใจแฟนๆแน่นอน Cody Rhodes ถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีซุปตาน้อยรายมากๆเลยนะครับที่ได้รับโอกาสให้เป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble มากกว่า1ครั้ง ตัวอย่างก็เช่นฮักโฮแกนสโตนโคลสตีฟออสตินชอนไมเคิลเอจจอห์นซีนาหรือว่าทริปเปิลเอช ซึ่งการจะเป็นเช่นนั้นได้เนี่ยนักมวยปล้ำคนนั้นก็ต้องมีความพิเศษที่โดดเด่นจริงๆโดยเฉพาะกับการเป็นผู้ชนะแบบ2ปีซ้อนๆด้วยเนี่ยก็คงต้องมีอะไรที่พิเศษยิ่งกว่านั้น ย้อนกลับไปในแมตช์ Royal Rumble ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมา Cody Rhodes คือผู้ชนะของปีนี้นะครับ แต่น่าเสียดายที่การใช้สิทธิ์ชิงแชมป์กับโรมันเรนใน WrestleMania ดันไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นการจะกลับไป Finish the Story ที่ยังค้างคาอยู่ให้ได้เนี่ย การเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble อีกครั้งหนึ่งเพื่อเปิดทางไปสู่การ rematch กับท่านเนี่ยแหละครับ คือหนทางที่ใช่สุดๆ แม้ว่าตามจริงแล้วเนี่ย รางวัลของผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble จะเป็นการใช้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกเส้นใดก็ได้ใน WrestleMania หมายความว่าถ้าพี่โคดี้กลายเป็นผู้ชนะ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์กับเซธโรลินที่กำลังเป็นแชมป์ World Heavyweight ได้เช่นกัน แถมทั้งคู่ยังมีเรื่องราวที่ยังค้างคากันมาก่อนด้วย แต่เชื่อว่าการ rematch ล้างตากับท่านในโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนมวยปล้ำต้องการเห็นมากกว่านะครับ และนี่คือตัวเต็งนักมวยปล้ำชายที่จะกลายเป็นผู้ชนะของแมตช์ Royal Rumble มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ถึงจะบอกว่ารีบฟันธงและยังเหลือเวลาอีกนานกว่าที่จะปล้ำกันเนี่ย แต่คิดว่าหลังจากนี้คงไม่น่าจะมีใครพุ่งพรวดขึ้นมาเป็นตัวเต็งอีกแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ใน 4-5 คนนี้เนี่ยแหละ หรือทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นนักมวยปล้ำคนอื่น ก็คอมเมนต์ชื่อพร้อมบอกเหตุผลมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ